ตรงนี้ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายคู่เลยไหม
ตรงไหนดีครับ
มาแล้ว อ่ะถ่ายคู่เลย คนเดียวเลย
อย่ากอดนะ
ได้ ดีเลยค่ะ มาเชียร์
เอาอีกแล้ว เมื่อกี้นั่งหลับอยู่นะคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวให้มาทางนี้ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว คนนี้ก็อยากกอดเหมือนกันครับ กอดเลยกอดเลย กอดเลย ครับ1 2 3โอเคครับ
ทุกคนนะครับ โมดี้คงได้สัก30 คะแนนนะ
อาจจะมากกว่านั้น มากกว่านั้นมากกว่านั้น
มากกว่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับ เรื่องเลยตอนนี้เลย
อันนี้เป็นไรครับ
ไลฟ์ เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
แมสถอดไหมครับถอดแมสไหมเห็นหน้าชัด
ครับ เพิ่งได้กี่ชุดเนี่ย ชุดเดียว นี่ชุด
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ชุดหนึ่ง นะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ใช่ครับ น้อง
ขอกล้องนี้นะคะ ขอ mini heart ค่ะ
ครับ1 2 3กดไลค์หน่อยครับ
กดไลค์ได้ไหม
2 3
ขอ Y2K ได้ไหมคะ
อะไรนะ
สองนิ้วนอน
อันนี้เหรอ อะไรเนี่ย
Y2K ค่ะ
1 2 3
Y2K แปลว่าอะไรเนี่ย
ยุค2000ยุคเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตค่ะท่านี้
อ๋อ เหรอ
มานะครับ
ก็มีฝากเรื่องทั้งคนและทั้งพรรคเลยนะคะ
จำชื่อลุงได้ไหมเนี่ย
จำได้สิคะลุงตู่
นี่ตู่ใหญ่ เป็นตัว นะครับเอาละน้องฝากด้วยนะ น้องมีก็เอาฝาก ครับ
ครับ สวัสดีครับ รบกวนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เสรี
หลายเครื่อง
เอาเครื่องก็ได้ค่ะเครื่องเดียว
ถ่ายทุกเครื่องเลยก็ได้ครับ
อ๋อได้ค่ะ ถอดแมสได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรหนูตรวจ ATK แล้ว ตรวจ ATK ถูกแล้วค่ะ
นะครับ1 2 3รูปนะครับ
ยกนิ้ว
1 2 3เครื่องไหนครับ
ครับ
เหลือแชร์เอง
แชร์ด้วยกันก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับพรรคเสรีรวมไทย นะ เลือกพรรคเสรีรวมไทยเสรีพิศุทธ์จะเป็นนายกให้
โอเคค่ะ
ไว้จัดการประยุทธ์ให้แทน
คือหน้าใสมากนะคะ
จิตใจดี
จิตใจดี
นะ
หน้าใสมากหน้าเด้งมาก
ข้างในมันดี
ตัวจริงดีมากเลยค่ะ
รู้ไหมอายุเท่าไหร่
เสียดายจังเลยรักหน้ามาแล้ว
ไม่อยากเดาแต่ว่ารู้แต่ว่าท่านน่าจะอายุเยอะแล้วแต่ว่าคือหน้ายังเด้งหน้ายังเด้ง
ทำไมหนูมีความรู้สึกว่าใช่
พี่บอก50
โอ้ย
โอเค
บวกไปอีก20 กว่าปี
ถ้าพูดอย่างนั้นไปอยู่บ้านท่านเลยดีกว่า
50
เฉลย
ค่ะ
อย่าบอกนะว่า70
75แล้ว
เท่าพ่อหนูเลย
75พ่อเกิด91ใช่ไหม
พ่อใช่ใช่พ่อหนู91
โอ้ยบางทีเป็นลุงเลิงได้เยอะแยะหมดแล้ว
60ยังโอเคค่ะคือแบบตอนนี้ถ้าจะบอก60ก็ไม่ ก็ยัง
ถ้าทีหลังบอก60นะ
นี่50นะกี้บอกนา50เอง
ขอสัก25 ปี โอเคนะ
ดูสุขภาพดีมากเลยค่ะดูสุขภาพดีมากเลย
แล้วเลือกพรรคเสรีรวมไทยด้วย รับรองเป็นนายกให้ได้สบาย
โอเค
ประสบการณ์สูง นะ
ท่านคะอวยพรให้พวกหนูหน่อยวันนี้พวกหนูรับหมวกขึ้นฝึก
รับหมวก
ว่าที่พยาบาล
เหรอ
ใช่ค่ะ
พยาบาลที่ไหนครับ
อ๋อที่ไหนคะ
ที่อาแบกค่ะ
เหรอไอแบบ
ค่ะ
ครับได้เรียนกี่ปี
2 ปีครึ่งค่ะแล้วฝึกใหม่
จบแล้ว
อีกปีหน้าก็จบแล้วค่ะ
อ๋อแล้วทำไมรับหมวกเลย
เป็นขึ้นฝึกที่วอร์ดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับ
อยู่ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อครับไม่มาฝึกศิริราชเลย
ยังค่ะยังต้องอยู่ในเขตพื้นที่ก่อนอวยพรหรือยังคะ
ยัง ครับก็ ยังอยู่ในวัยเรียนก็พยายามเรียนนะครับ
ค่ะ
เรียนให้จบแล้ววิชาความรู้เนี่ย
ค่ะ
นะจริงๆแล้วมันหาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราเรียนแค่นี้นะไม่ได้หมายความเราเรียนสูงต่ำเลยนะแต่ถ้าเรามาทำงานเราจะได้ประสบการณ์ นะครับได้ประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้นแล้วเรียนต่ออีกหน่อยก็ได้นะพุทธทาสท่านบอกว่าความรู้เนี่ยเป็นการเรียน นะไอ้คนเรียนเรียนไปไม่รู้เรื่องหรอกของพี่ ด็อกเตอร์เป็นลูกน้องเต็มไปหมดเลยมันเรียนมันไม่เคยรู้เรื่องนะครับ
โอเคไม่รบกวนแล้วค่ะ
ก็ฝาก
มีโรงพยาบาลไหนแนะนำไหมคะ
ศิริราช
ศิริราช
ศิริราชค่ะ
ลงตำรวจก็ได้นะ
โอเค
เคยให้โควต้าโรงพยาบาลตำรวจไปปีละ150 3 ปีด้วยกันนะครับตอนนั้นยัง เด็กอยู่นะ
อะไรนะคะ
ยังเด็กอยู่มั้งตอนนั้น
ยังเด็กเนี่ยค่ะเด็กๆหนูไม่เด็กแล้วค่ะ
จริงเหรอ โอเคนะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ นโยบายที่ดี นะครับ นะเดี๋ยวพี่ไปทานข้าว
พี่โจ พี่โจครับ เดี๋ยว ช่วยพูดติดไลท์หน่อย ติดไปที่พี่เลย ให้
อ๋อ แหมก็ ขอบคุณนะฮะพ่อแม่น้องที่รับชมนะครับทางไลฟ์ของเรานะฮะ นี่ครับตลอดทางนะตลอดเส้นทางก็จะมีพ่อแม่พี่น้องนะครับมา ขอถ่ายรูปกับท่านนะครับนะ ในฐานะที่ท่านเป็นไอดอลในฐานะที่ท่านเป็นขวัญใจ นะไม่ได้เพิ่งเป็นขวัญใจนะท่านเป็นขวัญใจมานานแล้วบางคนเนี่ยติดตามท่านตั้งแต่สมัยท่านเป็นผบ.ตร.ตั้งแต่ท่านเป็นจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ ผลงานท่านนะโอ้โห ตั้งแต่อยู่นาแกนี่บอกเลยว่า ท่านได้สร้างผลงานเป็นที่โดดเด่นจริงๆนะฮะเป็นที่โดดเด่นจริงๆมา ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะครับ ก็ บางคนนะฮะก็มาอวยพรขอให้ท่านได้เป็นนายกนะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับว่า ท่านเนี่ยสามารถนำพาประเทศนี้ ข้ามความขัดแย้งได้และจะแก้ปัญหาต่างๆของประเทศ อย่างยิ่งนะฮะปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่มันมีมามากมายเหลือเกินจริงๆนะฮะ ประเทศเรานี่โอ้ต้องบอกเลยว่าถ้าปลอดคอร์รัปชันได้นะ ประเทศนี้จะมีงบประมาณเหลือเฟือที่จะไปพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างว่านะครับโอ้เป็นหนึ่งนโยบายนะที่ นำมาโปรโมทกันเป็นนโยบายเด่นของเราเลยก็คือการปราบคอร์รัปชันนะพ่อแม่พี่น้องไม่ทราบนะว่าอัตรา ของ อยู่ที่ 10 ถึง 40% ทีเดียว นั่นแปลว่าสมมุติโกง ร้อยกว่า โดนคอร์รัปชันแล้วครับ 40 ถึง 40 ล้านนะฮะ ชั่นไปนะคือผลสำรวจนะครับเราไม่ได้ อันนี้ขึ้นเองนะมันเป็นผลสำรวจอย่างเป็นทางการเลยที่เอามาเผยแพร่กันนะครับมี reference อ้างอิง อีกหลายนโยบายนะครับเช่นที่ดินทำกินนะฮะ ที่ดินทำกินของเรานะเราก็จะใช้พื้นที่ นะครับพื้นที่หลากหลายพื้นที่ที่ไม่ได้ทำ ที่รกร้างของ ดู นะหรือที่ของรัฐเราจะ นะครับ ทำเป็นตลาดพัฒนาพื้นที่ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้มีอาชีพทำกินนะฮะมาเปิดร้านขายของ เป็น แหล่งที่ทำอาชีพกันได้นะครับ นโยบายด้านการปฏิรูปทหารครับ โอ้อันนี้ก็เป็น ที่ที่ หลายๆคนถามมานะมาพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ถามกันว่าท่านจะปฏิรูปทหารได้ทำอย่างไรนะฮะท่านเสรีบอกง่ายๆเลย เราต้องย้ายค่ายทหารออกจากเมืองก่อน นะ พื้นที่ค่ายทหารในเมืองเนี่ยมีมากมายหลายหมื่นไร่นะต้องบอกว่าหลายหมื่นไร่แล้วบางแหล่งเนี่ยอยู่ใกล้กับ แหล่งเศรษฐกิจแหล่งชุมชนหรือที่ นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดยุทธศาสตร์มันเป็นจุดอ่อนของเรานะฮะถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จุดแรกๆเลยที่เขา ต้องการโจมตีนะ เราต้องย้ายออกไปนะครับเอาพื้นที่เนี่ยมาทำเป็นสวนสาธารณะมาสร้างโรงพยาบาลนะครับแล้วก็นำมาพัฒนา นะครับโรงเรียนหรือเป็นสถานที่ที่ ประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มที่นะครับปัจจุบันนี้ ไม่ใช่คน ธรรมดาที่จะ ตัดสีตัดสายเดินเข้าค่ายทหารนี่ไม่ได้นะฮะ ก็จับ เราจะเอาพื้นที่อยู่กลางเมือง นะเอามาทำเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหมดนะครับ ทหารต้องไปนอกเมืองนะฮะ ท่านเสรีนะครับก็จะวางแผนนะฮะในการเดินหาเสียงนะครับไปทั่วประเทศ ใต้ภาคอีสานนะฮะเราจะไปทั่วทุกที่เลย โอเคก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่ติดตามชมไลฟ์ของเรานะครับผม นี้ต่อไปฮะมีไลฟ์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านบอกว่าความรู้เนี่ยเป็นการ ไอ้คนเรียนไปไม่รู้เรื่องหรอกของพี่ ด็อกเตอร์เป็นลูกน้องเต็มไปหมดเลยเรียนมันไม่รู้เรื่องนะครับ
โอเคไม่รบกวนแล้ว
ก็ฝาก
มีโรงพยาบาลไหนแนะนำไหมคะ
ศิริราช
ศิริราช
ศิริราชค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจก็ได้นะ ครับ
โอเค
เคยให้โควต้าโรงพยาบาลตำรวจไปปีละ150 3 ปีนะครับตอนนั้นยังเด็กนะ
อะไรนะคะ
ยังเด็กมั้งตอนนั้น
ยังเด็กเนี่ยค่ะเด็กๆหนูไม่เด็กแล้วค่ะ
จริงเหรอ โอเคนะขอบคุณ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
นโยบายที่ นะครับ นะเดี๋ยวพี่ไปทานข้าว
พี่โจ้ พี่โจ้ครับ เดี๋ยวช่วยพูดติดไลน์หน่อย ติดไปที่พี่เลย ให้
อ๋อ
ติด